สวัสดีค่ะบ้านไร่ไปเขาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ มื้อนี้ค่ะ แท้ๆออเดอร์มา แปดพันห้าร้อย หน่อค่ะพี่น้องคะเขาสิไปส่งหนองคายนะคะ จังหวัดหนองคาย อ่ามีสองเจ้านะคะพี่น้องเจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งหกหกพันห้าร้อยค่ะอีกเจ้าหนึ่งสองพันค่ะรวมเป็น แปดพันห้าร้อย หน่อนะคะ เขาสิไปดูแลถึงสวนเลยค่ะพี่น้องคะถึงสวนเลยเนาะนี่ค่ะเราเลือกหน่อพันธุ์ที่แข็งแรงหน่อพันธุ์ที่มีรากนะคะ แล้วก็ ต้น ใหญ่ค่ะ นะ ซ้ำคืบมือเนาะค่ะคืบหนึ่งบางต้นก็ยาวกว่าหนึ่ง อ่าเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมากาเร็ตม่วงนะคะ มีดอกให้ดูด้วย นี่ค่ะความยาวของต้นนะคะแข็งแรงค่ะมัดละหนึ่งร้อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น คัตเตอร์ขาวพี่น้อง คัตเตอร์ขาวค่ะ ถอนมาสดๆเลยค่ะ ต้นยาวใหญ่ค่ะพี่น้องอันนี้ยาวแห้งค่ะ เบิ่งค่ะเกือบสองคืบเนาะค่ะพี่น้องเกือบสองคืบเนาะ อ่ากำลังคัดเลือกหน่อพันธุ์นะคะจะเป็นสร้อยทองค่ะ สร้อยทองกะหากไหลกันค่ะมีรากนะคะพร้อมสูงเลย เนาะกะคือเก่าค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมกะเฮ็ดกับงานสองคนคือเก่าค่ะ เฮ็ดตั้งแต่เช้าๆค่ะพี่น้องบ่ได้พักอยู่ เฮ็ดแต่เช้าๆไปเอาหน่อมาตั้งแต่เช้าๆค่ะนี่นะราตรีนี้อีกยาวไกลนะคะ อ่าพร้อมส่งนะคะพร้อมส่งให้ ลูกค้าถึงสวนเลยค่ะพี่น้องค่ะเข้าไปดูแลถึงสวนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำนะคะสปริงเกอร์ระบบไฟเข้ากระเซ็เบิงให้ลูกค้าแล้วก็ผ้าปูพร้อมนะคะผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เนาะค่ะพี่น้องอ่าอันนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะบริการส่งฟรีค่ะพี่น้องค่ะ ส่งฟรีนะคะภาคอีสานแต่ว่าคันถ้าให้หนูไปภาคใต้กับโบฟรีนะคะ <laughs> กับสิ่งมีค่านิดหน่อยนะคะอย่างภาคไหนอ่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะทักมาได้อยากให้ไปปลูกให้กะ สนใจกะทักมาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่าหน่อเราก็จะมีหน่อที่สมบูรณ์แล้วนะคะขนาดส่งไปเนาะบางคนนะคะถ้าส่งไปแล้วถ้าเน่าหรือเสีย นะคะให้ทักมาได้เลยนะคะหลังจากที่รับสินค้าแล้วนะคะ ทักมาหนูเคลมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เคลมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนมากสวนเฮาบ่ค่อยมีปัญหาค่ะพี่น้อง แต่ว่าคันถ้ามีปัญหากะให้ทักมาได้เนาะค่ะ อ่า นี่แหละค่ะกำลังคัดเลือกหน่ออยู่ค่ะ เอาใบที่บ่สมบูรณ์หรือว่าเอาใบที่อ่าเหลืองๆดำๆออกนะคะ แล้วเราก็ส่งไปแบบสดๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ การเดินทางน่าจะประมาณสี่ชั่วโมงค่ะพี่น้อง เดินทางแต่เช้าเนาะไปฮอดก็สิได้ปลูก ยังมื้อแลงเลยเนาะค่ะ ไปปลูกตอนเย็นเลย อ่า สวนเราก็จะมีเทคนิคนะคะ ถ้าหน่อพันธุ์ไปถึงแล้ว บางคนว่าโอ้คือเหี่ยวแท้นะคะบ่ต้องตกใจค่ะพี่น้องคะ ถ้าเหี่ยวใช่ไหมคะเฮากะเด็ดเด็ดใบที่แบบว่า อ่า เหี่ยวๆออกนะคะ ใบเหลืองๆ อ่า สมมติเนาะ อันนี้คือเราแพ็คแล้วเนาะ แพ็ค เดี๋ยวขออนุญาตแกะออก อันนี้เป็นคัตเตอร์ขาว อ่ะ สมมติว่าเขาได้รับหน่อพันธุ์เนาะค่ะ แล้วมีใบเหลืองๆเนี่ยเขาก็เอาใบเหลืองๆออก ใบเหลืองกับดำๆออก แล้วเขาก็เอาไปชั้นลงในน้ำ น้ำสูงขึ้นมาจากรากนะคะ หนึ่งข้อมือนะคะ หนึ่งข้อมือ บ่ต้องให้ท่วมมาใบเด้อค่ะ ขั้นสั่นสีเนาเนาะค่ะ เพิ่นสีเนา อ่า สูงขึ้นมาหนึ่งข้อมือเอาไปชั้น ชั้นแบบตรงๆนะคะ พี่น้องคะ ชั้นแบบให้ตรง ตรงดิ้งเลยค่ะ ตรงให้ตรงอย่างนี้เลยนะคะ เอาน้ำใส่ผสมกับ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ค่ะ เอ็ม ร้อยห้าสิบ หนึ่งฝานะคะ นอกนี่สิชดชื่นขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เหมือนตรงเนี้ยนะคะ เนี่ย อันนี้เราก็เอาชันไว้นะคะ เนี่ย เอาน้ำขึ้นมาหนึ่งของมือสั้นไว้ อันนี้เป็นน้ำผสมกับ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะเอาไปส่งพรุ่งนี้สดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ พี่น้องคะ บอเหี่ยวแน่นอนค่ะนะคะ อ่า แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ บางคนเอาไป อันเคยมีเทียหนึ่ง เอาไปแล้วไปแช่ไปสามคืนใช่ค่ะพี่น้องกันเน่านะคะ เพราะฉะนั้นแช่ไว้หนึ่งคืน ถ้าเรายังไม่ปลูก หรือว่าเราได้รับตอนเที่ยงแล้วเราสิปลูกตอนแรกเขาก็แช่ไปประมาณสามชั่วโมงค่ะ สามชั่วโมงก็จะสดชื่นขึ้นมาเลยนะคะ พร้อมปลูกเหมือนออกจากสวนเราเลยนะคะ สวนเราเลย หากหลายป่ะคะพี่น้อง รากเยอะมากนะคะ อันนี้จะเป็นคัตเตอร์ชมพูนะคะ คัตเตอร์ชมพู โอเคเนาะกะขออนุญาตนะคะ แพ็คต่อก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเดือกเนาะค่ะ คันถ้ามีปัญหาอหย่างสนใจ มีปัญหาในเรื่องการปลูกทักมาถามหนูได้เนาะค่ะ หรือว่าถ้าสนใจหน่อพันธุ์ก็ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ พี่น้องค่ะ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ค่ะ โทรมาได้ไม่สั่งไม่เป็นไรนะคะ กะมื้อนี้กะขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกๆออเดอร์เลยนะคะบ่ว่าสิเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ บางคนสามารถสองรอบสามรอบหนูกะขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ